สวัสดีครับ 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 ร้านพระเครื่องดวงดีนะครับ ร้านพระเครื่องดวงดีนะครับ มีพระเครื่องดีๆ มาแบ่งปันอีกเช่นเคยนะครับ ร้านพระเครื่องดวงดีมีพระเครื่องดีๆมาแบ่งปันอีกเช่นเคยนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ช่องทางการติดต่อ 0612829787 นะครับ 0612829787 นะครับ ID Line ก็เช่นเดียวกันนะครับ 0612829787 นะครับ ID Line นะครับ ID Line ก็เช่นเดียวกันครับ วันนี้ผมมีพระพร้อมบัตรมานะครับ มีพระพร้อมบัตรเป็นหลวงปู่หมุนนะครับ วัดบ้านจานครับ วันนี้ผมมีหลวงปู่หมุนนะครับ เป็นปกหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับ พร้อมบัตรประกันพระแท้จากเว็บการันตีพระเครื่องนะครับ การันตีพระเครื่องหรือเว็บ G นั่นเองครับนี่ครับ นี่ครับได้มาหลายใบเลยได้มาหลายใบเลย เป็นปกนะครับ พระนาคปกใบมะขามหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับ รุ่นเสา 5บูชาครู พิมพ์ตาขีดหลังยันตื้นนะครับ เนื้อทองแดงปี 2543 ครับ จังหวัดศรีสะเกษโค้ดเถาะสายฝนตรงนะครับ โค้ดเถาะสายฝนตรงนะครับ เป็นบล็อกเดียวกันหมดเลยนะครับ ทั้งชุดนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูตัวพระนะครับ ครับ บัตรสามารถสแกนได้นะครับ บัตรสามารถสแกนตรงนี้นะครับ เช็คตรวจสอบว่าเป็นบัตรแท้หรือเปล่าครับนี่ครับ มีครับ สามารถตรวจสอบได้นะครับ ชัดเจนนะครับ บัตรชุดนี้ได้หาแบบสากลนะครับ เว็บการันตีพระเครื่องนั่นเองครับ พระพร้อมบัตรนะครับ พระพร้อมบัตรนะครับ หลวงปู่หมุนนะครับ เดี๋ยวดูที่องค์พระก่อนเลย ดูที่องค์พระก่อนเลย วันนี้ผมมาแบบราคาเยาวชนเลยราคาถูกๆ ราคาถูกๆ เพื่อนๆพี่ๆนักสะสมไม่ควรพลาดนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนักสะสมไม่ควรพลาด พระนาคปกนะครับเขาเรียกว่าพระนาคปก ด้านบัตรเนี่ยจะเขียนว่าพระนาคปกใบพระนาคปกใบมะขามนะครับ หลวงปู่หมุนนะครับ วัดบ้านจานนะครับ รุ่นเสา 5บูชาครูพิมพ์ตาขีดหลังยันตื้นนะครับ เนื้อทองแดงจัดสร้างปี 2543 นะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ โค้ดเถาะสายฝนตรงนะครับ นี่เดี๋ยวดูที่องค์พระ พระสวยเดิมแดงๆเดิมๆเลยนี่ พระสวยเดิมแดงๆเดิมๆเลย เห็นไหมครับ นี่ครับ พระสวยเดิมแดงๆเดิมๆเลย พระพร้อมบัตรราคาเบาๆเลย นี่ครับพระสวยเดิมแดงๆเดิมๆเลย ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับ หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานครับ สวยเดิมเลย สวยเดิมเลย
ในย่านเจียฟังเว่ยนะครับเจียฟังเว่ยก็เป็นเหมือนย่านช้อปปิ้งคือเป็นแบบจะมีไทม์สแควร์
หลวงปู่หมุนอายุ105 ปีนะครับ หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับ หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับ
แล้วก็นอนย่านนี้เลยหลังจากย่านนี้มันก็จะไปเที่ยวหลาย จุดที่อยู่ในเมืองได้ง่ายด้วยนะฮะเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับ
พระพร้อมบัตรเลย พระพร้อมบัตรผมแบ่งบูชาองค์ละ
เราไปดูกัน
3,000 บาทพอครับเอา 3,000 บาทนะครับ 3,000 บาทนะครับนี่ครับ
ใจกลางเมืองฉงชิ่ง
พระนาคปกใบมะขามหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับรุ่นเสา 5บูชาคุณนะครับพิมพ์ตาขีดหลังยันตื้นเนื้อทองแดงปี 2543ครับโค้ดเถาะสายฝนตรงนะครับ วัดบ้านจานนะครับนี่ครับ
หอนาฬิกานะครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์สำคัญของย่านนี้ด้วยนะเรียกกันว่า
องค์ละ 3,000 บาทนะครับเอาองค์ละ 3,000 บาท
อนุสาวรีย์แห่งการปลดปล่อย
พระพร้อมบัตรทุกใบเลยมีแบ่งอยู่ประมาณ10กว่าองค์นะครับของมีจำนวนจำกัดนะครับของมีจำนวนจำกัดนะครับมีแบ่งประมาณ10กว่าองค์นะครับ
ร้านค้าแบรนด์ดังๆนะครับแล้วก็จะคึกคักเป็น
มีแบ่งประมาณ10กว่าองค์นะครับนี่ครับมีแบ่งประมาณ10กว่าองค์ที่เห็นตรงหน้านี้เลยนะครับ
ถูกยกให้เป็น
เป็นบล็อกเดียวกันหมดนะครับพร้อมบัตรทุกองค์เลยพระสวยเดิมทุกองค์เลยต้องบอกก่อนว่าพระสวยเดิมทุกองค์เลยนะครับ
ของสถานที่
สวยเดิมจริงๆครับเนี่ยครับสวยเดิมทุกองค์เลย
ได้ เป็นขาคน มาทำเป็นป้าย
บัตรสามารถสแกนและตรวจสอบได้เลยนะครับองค์ละ 3,000 บาทครับเอาองค์ละ 3,000 บาทพอนะครับมีแบ่งอยู่ประมาณทัก10องค์นะครับได้มา10องค์10กว่าองค์ครับ แบ่งบูชาองค์ละ 3,000 บาทครับหรือ ID Line นะครับแคปหน้าจอตรงนี้ครับหรือ ID Line ตรงนี้ครับ แคปหน้าจอไปเลยนะครับไปบวกเพื่อนๆได้เลยนะครับ ID Line นะครับ ร้านดวงดีพระเครื่องนะครับยินดีแบ่งปันพระเครื่องดีๆนะครับ ชุดนี้มีพระพร้อมบัตรนะครับมีพระพร้อมบัตรพระนาคปกใบมะขามหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานรุ่นเสา 5บูชาครูนะครับพิมพ์ยันขีดหลังพิมพ์ ตาขีดหลังยันตื้นเนื้อทองแดงครับโค้ดเถาะสายฝนตรงนะครับ เอาองค์ละ 3,000 บาทพอ 3,000 บาทนะครับ 3,000 บาทเอา 3,000 บาทพอนะครับมีแบ่งอยู่10กว่าองค์นะครับช้าอดหมดสิทธิ์นะครับของมีจำนวนจำกัดนะครับ โอเคครับคลิปนี้ขอลาก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ